อ้าย มื้อนี้อ้ายมั่นใจแล้วบ่ สิพาน้องมากินร้านนี่น่ะ แฟนเก่าอ้ายอีหล่าน่ะ มันทำงานอยู่นี่เด้ มั่นใจละติ
อ้ายบ่มีปัญหาครับ
เจ้ แฟนเก่าหล่าน่ะ มันมากับผู้สาวใหม่มันน่ะ เห็นบ่ หล่าสิเข้าไปตบมัน หยุดเลยนะอีหล่า ใจเย็นๆ กูกะสูนแทนมึงคือกัน กูฮู้ว่าคนอย่างมึงเก่ง คนอย่างมึงเฮ็ดได้ งานก็คืองาน มึงเข้าใจบ่ ใจเย็นๆ ก่อน เดี๋ยวเสร็จงานน่ะ จั่งว่ากันอีกรอบหนึ่ง หล่าสิพยายาม มาละจ้า มาละจ้า มื้อนี้รับอีหยังดีจ้า อุ๊ย ตายละ อีหล่า ยังทำงานอยู่นี่อีกบ่ <laughs> ช่วงนี้น่ะ กูกับไอ้ทิดน่ะ ก็ยังฮักกันดีเด้ ขอโทษนะจ้า หล่าบ่ได้มาอยากฮู้จักค่ะ ว่าไผสิฮักไผบ่ฮักไผ <laughs> มื้อนี้สิที่แตะ สิกินหยังค่ะ สั่งมาได้เลยจ้ะ
เอาอิหยังก็ได้ กะเพรากับข้าวผัดก็ได้
โอ๊ย น้องบ่กินเด้อ ข้าวผัดข้าวเพิดนะ น้องบ่อยากกิน น้องอยากกินลาบปลาโลมาน่ะ หามาได้อยู่บ่ หามาได้บ่อีหล่า โอ๊ย อีห่ามึงเอ้ย กูทนบ่ไหวแล้วเว้ย กูบ่อดแล้ว อีสัตว์ ถ้ามึงอยากกินลาบปลาโลมาน่ะบ่ มึงไปให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงน่ะ ไปหามาให้กินอยู่ในทะเลเลยไป คือเว้ากับลูกค้าแบบนี้ เว้าแบบนี้ได้จังไดฮะ มันผิดเด้นี่
เออ เว้าแบบนี้กับลูกค้านี่ผิดเด้นี่ ไปเอิ้นเจ้าของร้านมาเลย ผิดเด้นี่
สิผิดบ่ผิดกูบ่รู้ แต่สันดานกูน่ะเป็นแบบนี้ ดีแหละตัว กูบ่เอาเกิบดาวเทียมของกูนี่ ฟาดปากสูสองคนน่ะ ออกไปจากร้านกูนี่เลยนะ ออกไปจากร้านนี่เลยนะ
มึงกล้าไล่คนอย่างกูแม่นบ่
<laughs> มึงบ่แม่นพ่อกูนี่ เป็นหยังกูสิบ่กล้าไล่ฮะ อ้าย อ้าย มันด่าอ้ายเด้นี่ มึงก็คือกัน ถ้าบ่อยากเจ็บโตนะ มึงออกไปตอนนี้เลย ฮะ แฟนใหม่อย่างมึงก็บ่ได้ดีเลิศหรูดอก ฮะ สู้กูก็บ่ได้ มึง กูฝากไว้ก่อนนะมึง เดี๋ยวกูมาเอาคืนมึงแน่ อีแฟนเก่า เฮ้ย เฮ้ย มื้อนี้กูจะมาสูนเถอะวะ กูคือมาสูนเถอะ สูนเถอะ สูนเถอะ อีหล่า อีหล่า เมื่อกี้มึงไล่มันเฮ็ดหยัง เมื่อกี้มึงไปไล่มันเฮ็ดหยัง เจ้ ถ้าสิให้หล่าอยู่ซื่อๆ นี่ หล่าเฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อ เบิ่งมันแน่ ทั้งๆ ที่ฮู้ว่าหล่าทำงานอยู่นี่ มันก็พาแฟนใหม่มันน่ะ มาย่ำยีหล่าฮอดร้านนี่ ถ้าสิให้หล่าอยู่ซื่อๆ หล่าเฮ็ดบ่เป็นดอก มันบ่แม่นโตหล่า คนอย่างหล่าน่ะ ต้องตาต่อตา ฟันต่อฟันเท่านั้น เฮ้ย มึงนี่เนาะ ถ้าเจ๊สิหักเงินหล่ามื้อนี้น่ะก็หักไปโลด หล่าบ่เอาค่าโตก็ได้ สูนว่ะ ไผว่ากูสิหักเงินมึง กูสิออกมาล็อกแขนมึงให้มันตบ โอ้ บ่แม่น กูสิออกมาล็อกแขนมันน่ะให้มึงตบ นี่กูสูนแท้เลยเมื่อกี้นี่ มึงก็บ่เอาไว้ กูตบซอย ขอบใจเด้อเจ๊ ที่เข้าใจหล่าน่ะนะ ถ้าบ่ไหวก็บอกล่ะ ขอบใจหลายๆ